จะสดใสใช่บ่
เอาใส่น้ำเชื่อมน้ำสวัสดีค่ะ
สะท้อนขอน้ำหน่อย แก้วใหญ่ด้วยนะ น้ำแดง
เอ้ยอันนี้เอ้ยมันคือปิวเวิมๆมันหนากล้องเนี่ยนะ
บ่ค่อยค่อยดำแดง
สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีตอนบ่าย ดำนาเกือบตาย ขึ้นมาจนนอนหงาย
เออ
ชุดท้าย
อันอัน
ก็ได้จ้ำแจ่ว
มากินข้าวกันพี่น้อง
โอ้จะเพลงเพลงดิ
หวานจากแสบประแสบทองละสิบ
ตายก็บ่ดี
สบายดีพี่น้องให้ดูกันธรรมชาติลาย
เจ้าก็บ่เห็นหุ่งอิหยังซ้ำ
บัดแล้วแจ้งได้บัดพอมันเป็นคลิปอันนั้นพัดแจ้ง
อืมเจ๊
ตอนถ่ายบ่เห็นหุ่งของเรานะตอนก็ถ่ายกันพรอันนั้นแล้วพัดเอา
สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ
เอา
ขออนุญาตดูว่ามันจะไปเปิดขึ้นบ่
เอา
เดี๋ยวโทษโทษ
ลูกค้าส่ง
แต่เบิ่งพาสุอ่ะ
ส่งทาง อืม
อุ้ยซองได้แล้วไอ้แม่สำนันนะดู
ได้เลยเนาะ ยังปะแจ้คือบ่มีว่า
ต้องอนุข่าวเราต้องเรียกข่าวมาเลยลูกพี่ใหญ่อีกเลยมีอารมณ์
เมื่อย
กินเจกินสิพาไปอย่างตลาดนี่ สามสิติดมือ
ความไม่ผู้ชาย
ของบริหลุมหัว พาไปรีวิวของในตลาดนี่นะ
ไม่มานะ
มันเองว่า
กินของเก่าแต่มื้อเช้านี่เจ๊กินไป
ของเก่ากับเราบ่ทันได้กินเลย
เป็นบ่ได้ไม่เก้าได้คงใหม่เนี่ยยังมันบ่กิน
ก็เป็นของใหม่แล้ว
อืม
บ่แม่นขี้เงือนมันอยู่ในหม้อนี่แกงมื้อเช้าเนี่ย
มันเห็ดใหม่มาทาน
มีเห็ดดอกในตู้ก็บ่ได้มีหยังกินข้าวเที่ยง
ว่ามีหยังเห็ด
ส่วนผักก็ซื้อตลาดไหนก็ซื้อตลาดมื้อเช้า
แม่นมีแต่ตลาดหมด
ผู้บ่าวนะครับ
มีนม
ว้ายนมมันใหญ่แฮง
ทุกคนม่วนๆไป
แม่นอยู่บ่สิ
แม่นเพราะว่าคนเลี้ยงแฮง
ผู้บ่าวให้เอื้อหยอกมันจะสวยได้ตอนแรกมันก็ยากอยู่ไปมามามันก็เรื่องมือ
บริยานจริง
โยกไปโยกเรื่องเลย
อืม
น้องจะกินได้ใช่ไหม
เขาอยากก็หากิน
เข้ามาย่างมาเจ๊แล้วนะ
เครื่องใน ผัดเนาะ
ไปซื้อเป็ดมาไว้ลาบ
เป็นในตู้เย็นเถอะยังหมดแล้วอ๋อ
อยู่ในตู้ได้สอง
สองตูม
ตัวแสนตัวหนึ่ง
อืม
เออจ้าถูกกรอบ แล้วตัวขึ้นมาเอาไปตัวแดง
อืม
แมงวันก็หลาย
พวกแมลงวันชั้นต่ำนี่
อยากกินแล้ว
เอาบ่วงมาให้มันหน่อยเจเอ้ย แมงวัน
กินได้บวกไม่ควรน้ำตาล
อืมส่วนน้ำกันสลูกละ
อืม
ส่วนน้ำแม่สลูก กินน้ำกันนี่แหละเฮา
เปลี่ยนกันสูตร
แม่น มื้อแรงกับเวลาแม่กลางมุ้งก็อย่าลืมเข้าในมุ้งนะลูกเอ้ย
เข้าเซยค่ะ
อืมเข้าไปนอนน้ำกัน
นี่มันใหญ่ในบ้านคนกลางหมู่แล้ว มันวิดกับพื้นจมยุ่นอยู่ยุ่งทำยุ่งละเท่าติดอยู่
ทางนั้นไม่กินจะคอ
อืม เริ่มเบิ่ง
อืม
เราวะ
อืม
ยิงตึงยึงอยู่ มันมันมันแบบ มันวาง ทางคือสิเหงเลยมันนะ ทางนางเมือ เขาดอกคืออ่อนบ่บ่
หึ
อ่อนอ่อนเนาะ
บ่เนี่ยเขามาสองมื้อสองคืน
อันนี้
อืมมันอ่อนอย่างเนี้ย
ข้าวข้าวมันอ่อนอยู่แล้ว
เขาเจ้าหน่ะแข็งบ่เขาจะหมักคองแข็งกันนั่นแหละ
แม่น <laughs> เองตรงหนึ่งหึง
เห็นอะไรผัวเก่าอยากรีเทิร์นลูกสาวเนี่ย ควรเห็นได้นะ
พวกเราเป็น
ผัวเก่าอยากรีเทิร์นเห็นได้นะ ลูกสาวน่ะ
ก็กลับคืน
อ๋อ
บริการหัวมัน
น่า
จะเป็นยัง
เลิศขึ้น น่า
มันเป็นอะไรจะหมดจะ
เลิศคือยังลูกสาวจะเนาะ
ใจเป็นใจ
สวยเลือกได้
อืม
อืมทำไมทำไมไม่คือแม่วะ
มันมันอื้อคืน แม่ซ้อนนะ
แม่นี่แหละ
อืมก็เรียกว่าแม่สอน
บอกแม่นี่แหละแม่แม่นาตาลี
ให้สิตายเขาก็บ่คืนบ่
อืม
หน้าผู้ยังไงขึ้นมา
เวลาหายน้ำผู้ชายจะหายเสียงเลยนะ
มึงรู้มึงตายรู้ มึงรู้ว่าข้าหัว
ลืมซะเสียงแม่ยิ่งบ่ <laughs> เสียงผู้ชายออกมาล้วนๆบ่
นางจะให้แห้งกว่าติ๋งติ๋ง
มองบ่
บอกให้หารู้มึง
<laughs>
มาหลอกมาลวงมึงรู้
ไม่ไหวไหม
ขึ้นเต็มมวนเลยบ่
เออ
อืม
สี่สี่สิบแปดองศาแล้วแหละ
มาลองหน้ามันนี่สิได้ดำตามหลังนี่เบิ่งตรง มันเป็นสิเป่งน้ำบ่ตกเด้
เขาก็เป่งเอาครึ่งครึ่ง
น้ำลายเกิน
พูดพูดมาจะไปนอนที่พื้นดินกูจะบอกให้
พี่จัดการมันไหม มันพยากตายแหละบ่
ชาไทย
เสเบิร์ด
มันก็ดู
จัดการมันอีกเลย มันห้องออกกล้องนี่ดูจากบาท
อันนี้บางหนากูอยู่ซื่อไปจะมาตีกูมันวะ
เอาน้องทอม
น่า
อืม
อืมกูก็
ไว้
อืม
ขออนุญาตด้วยค่ะติดมา มันกลัวมันนั่นแหละ
คนรักหมาบอกว่า บีบหัวใจมากเลย
อืม
มันก็เบรกไปสิ
คณะเขาปล่อย คณะเขาปล่อยปลามาป่นเขายังว่า
เอ้า
ปล่อยแล้วยังมาป่นอยู่ ป่นกระป่นทั้งตัวเลยบอกว่าลืม
อืม ขออนุญาตนะคะที่จะปล่อยก็จะเลี้ยงไว้กินเองค่ะ ฉันเลี้ยงไว้กินเองนะคะ
แม่น พอเมื่อนั้นก็สิปล่อยนั่น คือดีตูนมันเอาไปปล่อยก็แม่นแหละเนาะ
มันขึ้นยากเลยเอามาต้ม
อืม ตัวอย่างน่ะเป็นตัวใหม่
แม่อยากได้ปลามึงเสียตัวนะ
มันมันบ่คือว่าก็บ่เอา
จะสิใส่ยังบ้างไม่เอากันนะ
เมื่อคำคุณผู้จะไปเหี่ยวแท้ต้นทีวีไร่ของมันค่อย
อืม
เป็นใจเป็นใจอยู่
แม่นแม่ข่อยผ่าน ของป่าตกคันอันนั้นคู่กันนะ
มีผู้ล้มมาเมื่อเช้านี่ก็สองคนผู้ทางนางบ่ได้ล้ม ถือว่านางเลิศเติบ
ไปขี่รถเนี่ยนะบ่คือล่มบ่ของเงินคนเด้
ที่ไว้
หึ
มันลึก
มันลื่นนี่
อืม
เพิ่นก็มาที่ตรงนี้ตรงนี้มันมืดนะข่อยว่าข่อยข่อยบอกบ่ได้มืดข่อยไปเลย
อืม
เขาบ่เกี่ยวบ่แข็ง
ก็คือบอกว่าเบิ่งเด้อกระเทยสิเห็นไอ้เบิ่ง
แม่น
อืม
ก็แล้วว่าข่อยผู้เป็นกระเทยคือบ่ล้มบ่ปะเท้า
อืม
อ่าบ่ตื่นตายแล้ว
เห็นแล้วจะเบิดแห้งแล้วมีพอเท้า
ผู้บ่าวนะผู้บ่าวผู้บ่าวห้าม ผู้บ่าวได้เมียดอก
พอดีเหิม
ผู้ดีเหิม นางก็ล้ม
อืม
ครับไว้ไม่อ่านบ่ทัน
เขาขับไว้เขาเอาลูกบ่ทันเขาขับท่า
เอาครับไว้อย่างของจุดมัน
เมื่อวานบ่มีคนทางบ้านข่อยตกบ่ได้ตกเมื่อยังเห็นคือเก่าอยู่ จะไปลงบ่อนไร
มันมาแต่เขตเท่านี่
แม่น นาเขตอัน บ้านดงกับศรีวิไลนี่
เอาน้ำมาสักคอน น้ำแดง น้ำแข็ง อืม
อืม โทรแล้วเนี่ยบ่มีนั่นนะ
เขาต่อยหอยเขาจะออมหอยบอกหรือยังไง ไม่รู้พระสมภาคนะไม่ได้ไปสมสมภาคมาใส่เนาะ
จับไปลงไม่ลง
หือ
จะไม่
สิบเอ็ดนาที
นะ ลาละพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่
เขาเจ้าว่าบ่อยากพ่อเด้
ไม่ไหว
อืม